Favorite Makeup 2025 เป็นเครื่องสำอางที่ออมชอบมากๆๆๆในปีนี้ใช้บ่อย แล้วก็แต่งเป็นลุคประจำได้ประมาณนี้เลย ถ้าใครเจอลุคไหนที่แบบเป็นโทน neutral ประมาณนี้หรือว่าออมแต่งไม่ได้แบบแต่งลุคอื่นๆนะ แกแต่งตามคลิปนี้ได้เลย ใช้เครื่องสำอางตามออมได้เลย ถ้าพร้อมแล้วเราจะป้ายยาให้คุณ ตึ๊ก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 กดตามได้เลย เริ่มที่หมวดรองพื้น ปีนี้ติด fav 3ตัวนะ คือแต่ละตัวออมก็จะใช้คนละโอกาสกัน ถ้าจะแบบออกงาน Dior รุ่น matte อันนี้ แต่ถ้าวันไหนแบบอยากใช้ชีวิตแบบลุยๆ Kate ขวดดำ ส่วนวันไหนแบบอยากได้งานผิวสบายๆ เบาๆ Kanebo มาเริ่มที่ Dior Forever รุ่น matte นะ จะเป็นขวดแบบด้านๆแบบนี้ ออมว่าเขามีความแบบ งานผิวสวยมากละเอียดมาก สมกับแบบรองพื้นเขาด้วยแบรนด์อะนะ แล้วก็มีความทนแต่งออกงานได้ เนื้อจะเป็นแบบนี้ เห็นปะแค่เกลี่ยก็คือมันสวยแล้วอะออมใช้สี 0N นะ การปกปิดเขาก็จะกลางๆ แต่ออมชอบลงผิวบางๆอยู่แล้ว แล้วก็ค่อยไปปกปิดเฉพาะจุดด้วยคอนซีลเลอร์ ใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้ แต่ถ้าใช้พับก็จะสวยกว่า ขอใช้พับแล้วกันถนัดกว่า นี่เห็นปะ คือผิวมันจะมีความแบบฟุ้งๆ เนียนๆ เป็น matte นะ แต่ว่าเป็น matte ที่แบบไม่ได้แห้ง ยังมีความแบบเล่นแสงประมาณนี้ คือพอใช้ชีวิตไปมันจะมีความมันออกมา มันจะแบบพอดีมาก ออมก็เลยไม่ได้ใช้รุ่น glow นะ เดี๋ยวนี้ชอบใช้อะไรเป็นแบบเนื้อ matte semi matte อะไรแบบนี้ คือมันเป็นผิวที่แนบผิวมากๆ ยังเห็นว่าเป็นผิวอยู่ คือตอนนี้ออมไม่ชอบรองพื้นที่มันแบบหนาตึบทึบเกินไป ชอบที่มันมีความโปร่งนิดๆ ให้เห็นผิวเราอยู่เห็นปะ มันก็จะดูแบบ ผิวสวยขึ้นนะ แต่ว่าไม่ได้แบบหนาตึบอะต่อมาจะเป็นรองพื้น Kate รุ่นใหม่นะ ขวดสีดำที่มันเป็นมนๆแบบนี้ ตัวนี้คือราคาดี แล้วแบบผิวสวยติดทน เนื้อมันมีความเนียนอะเห็นปะ คือเนื้อเวลาเกลี่ยความรู้สึกคือมันจะ smooth มากๆ มีความลื่นอะ ออมใช้เบอร์ 00 นะ ตัวนี้ก็จะเป็น semi matte เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าจะมีความ glow ขึ้นมาหน่อยกว่าตัว Dior แล้วใช้ตัวนี้คือหน้าผ่องมาก เล่นแสงแบบนี้เลย คือแบบผิวสวยมาก แล้วอันนี้มันจะมีความแบบเนื้อทึบกว่า Dior นะ แล้วก็ปกปิดมากขึ้น แกดูผิว คือมันเนียนมาก เนียนแบบเบลอผิวสวยมาก คือทุกตัวที่ออมเลือกมาเนี่ย ผิวมันจะเนียนประมาณนี้เลย แล้วก็มีความแบบแนบผิวไม่ได้กองบนผิวนะ ตัวเนี้ยมีรีวิวไว้แล้วก็ลองกลับไปดูกันได้ วันไหนอยากออกไปใช้ชีวิต อยากได้ความติดทน ไป Kate ตัวนี้ และรองพื้นตัวสุดท้าย Kanebo ใครชอบความงานผิวธรรมชาติมาตัวนี้ เนื้อมันจะมีความเหลวๆกว่าตัวอื่นนะ เนี่ยมันจะมีความบางแนบผิวแบบนี้เลย ไม่แน่ใจว่าตัวเองใช้เบอร์อะไรซื้อที่ญี่ปุ่นมา แต่แบบเป็นเบอร์ที่เกือบขาวสุด วันไหนอยากได้งานผิวมาตัวนี้ ผิวสวยทั้งวันนะ มีความผ่อง ออมลงที่หน้าผากนะ คือตัวนี้ไม่ได้เน้นปกปิด เห็นปะมันจะเป็นแบบงานผิวมากๆ แต่ว่าทำให้ผิวเราแบบสวยขึ้น มีความแบบ smooth ขึ้นอะไม่ matte ไม่ glow เป็นงานผิวแบบธรรมชาติธรรมชาติกลางๆ เทียบเนื้อเทียบสีให้ดูนะ Dior Kate Kanebo หมวดต่อมาคุชชั่นมี 3 หมวด อันแรกจะเป็น Counter Brand Estee Lauder เนาะ อันนี้ก็จะเน้นแบบออกงาน ฝั่งเกาหลีจะเป็น 3CE เน้นความแบบ glow glow เล่นแสง และฝั่งไทย Beach with Brain เน้นความแบบผิวเบลอติดทนแนบผิว ออม test มาแล้วนะทั้ง 3 ตัวเป็นคุชชั่นที่ติดทน ถ้ามากสุดก็จะเป็น Estee Lauder ตามด้วย Beach with Brain แล้วก็ 3CE ซึ่งจากตัวนี้มีรีวิวแยกไว้แล้ว เดี๋ยวออมจะติดคลิปไว้ข้างบนนะสำหรับ Beach with Brain 3CE จะเป็นคลิปนี้ แล้วก็ Estee Lauder จะเป็นคลิปนี้ สรุปให้สั้นๆ Estee Lauder เนี่ยจะเน้นแบบผิวติดทน ผิวสวยเนียนเป็น matte นะ แต่ว่าเป็น matte ที่แบบผิวสวยมาก แล้วมันมีความแนบผิวสุดๆ พับจะเป็นทรงไข่แบบนี้ ซึ่งออมใช้จนแบบ <laughs> มันแห้งแล้วอะออมใช้สี 1C0 นะ ซึ่งไม่มีที่ไทยไปซื้อที่ญี่ปุ่นมา จะเป็นสีแบบสว่างสุด Beach with Brain จะบอกว่าตัวเนี้ยเพิ่งได้มาลองไม่นานหรอก แต่ว่าพอได้ลองปุ๊บเข้า fav เลย คือมันดีมาก มันทน มันผิวสวย มันเบลอ มันแนบผิว จะบอกว่าคล้ายๆ Estee Lauder ไหมก็อาจจะได้นะ แต่ว่าราคาก็ต่างกันเนาะ Estee Lauder ผิวสวยกว่า แต่อันนี้ก็คือดีในราคานี้ พับจะเป็นทรงแบบเสี้ยวพระจันทร์แบบนี้นะ มีความนิ่มๆ บางๆ คุชชั่น สีออมใช้สี 00N นะ อันนี้ 3CE ตัวนี้จะเป็น semi matte ที่ออมรู้สึกว่ามันให้ finish ที่ดู glow แต่ว่ามันไม่ได้เป็นฉ่ำจนเยิ้มอะคือมันจะมีความแบบไข่มุกไข่มุกเล่นแสงอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ถ้าเทียบกับ 3 ตัวจะปกปิดน้อยสุดเนื้อบางสุด มีความโปร่ง แต่ว่าปกปิดกลางๆนะ ปกปิดได้ พับจะเป็นแบบนี้ ซึ่งฉันชอบ มีความหนาหน่อยนุ่มๆ แล้วก็มีแหลมๆให้เข้าซอกได้ ตัวคุชชั่นเขาจะเป็นตะข่าย ออมใช้สี P01 นะ จะมีความอมชมพู เทียบสีเทียบเนื้อ Estee Lauder Beach with Brain 3CE หมวดต่อมา คอนซีลเลอร์ คอเลคเตอร์ ในที่สุดออมก็มี fav คอนซีลเลอร์ตัวใหม่ที่ไม่ใช่ Hourglass คือต้องบอกก่อนว่าสภาพผิวออมตอนนี้ไม่ได้ต้องการการปกปิดมากเท่าเมื่อก่อน รอยมันไม่ได้เข้มเท่าเมื่อก่อนแล้ว ก็เลยต้องการการปกปิดที่ไม่ได้หนามาก แล้วก็ไม่ได้ชอบเนื้อหนามากแล้วด้วย ก็เลยเป็นสั่งตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆ อ่ะตัวแรก Natasha Denona ขอนิยามคำว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่แนบผิวกลืนไปกับผิวแต่ยังปกปิดได้ดีมากๆๆๆ Full coverage ได้เลย แล้วแกดูเนื้อ มันบางมากๆ ตัวนี้คือแบบ ว้าว ได้ใช้แล้วแบบ โอ้ทำไมเราเจอกันช้าไป ไม่ได้รู้สึกหนาเลย แล้วลงใต้ตาได้ไม่ crack ไม่ได้แห้งเกิน ออมใช้สี P1 นะ สีเนี่ยต้องไปเลือกที่เคาน์เตอร์ เพราะว่าออมรู้สึกว่าชาร์จสีเขามีความงงๆนิดนึง P1 แต่ก็ไม่ได้ชมพูขนาดนั้นอะไรเงี้ย เนี่ยลงใต้ตา มันแนบไปเลย แล้วแบบไม่แห้งอะคือตอนนี้ชอบอะไรที่มันมีความแบบเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่ได้ดูเป็น layer ขึ้นมาซ้อนอีก layer หนึ่งอะสิวรอยสิวอะไรแบบนี้ก็คือกลบได้เนียนมากๆ แล้วมันดูแบบดูบางอะไม่ได้ดูหนาแบบฟูขึ้นมา ชอบมากชอบมากๆ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีความแบบพอเซ็ตไปแล้วอะอย่าไปถูเขา เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบ มันไม่ได้เป็นขุยนะ แต่มันจะเป็นแบบยุยๆขึ้นมาไม่รู้จะพูดยังไง คือพอเซ็ตแล้วก็ปล่อยเขาไปเลย แกดูความเนียน คือถ้าเกิดเข้มมากๆอะ layer แรกอาจจะยังปิดไม่มิด สามารถบิวเพิ่ม2 layer แล้วมันจะแบบเนียนแบบนี้เลย แล้วติดทนด้วยนะ คือออมเคยลงแบบรองพื้นหรือ cushion นี่แหละที่มันแบบไม่ได้ทนมาก แล้วเราก็กลบรอยเฉพาะจุดด้วยคอนซีลเลอร์ใช่ปะ แล้วคืองานผิวตรงอื่นแบบยุ่ยแล้วอะแต่ว่าตรงเนี้ยคือยังอยู่ยังแบบมีความแบบปกปิดอยู่อย่างเงี้ย คือดีงามมากลองแกลอง อีกอันหนึ่งจะเป็นของลูน่าอันนี้ออมใช้เบอร์ 01 ที่มันสว่างสุดนะ ชอบไม่ชอบแกดูความเยินของมันมันเยินมาก คืออันนี้ออมชอบตรงที่มันมีสีเข้มกับสีนี้ใช่ไหมผสมกันแล้วมาลงแบบพวกกรอบหน้ามันจะแบบกลบรอยได้เนียนขึ้น สมมติว่าเรา contour หน้าไปแล้วใช่ปะแล้วรอยสิวมันดันปุ๊ดขึ้นมา ถ้าเราใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างไปกลบมันจะเป็นด่าง เราก็ต้องใช้ที่สีเข้มขึ้นมาลงอะแล้วมันจะแบบเนียนแล้วเนื้อครีมมันนี้มีความแบบเกาะผิวปกปิดได้ดีออมชอบใช้สีนี้กับนี้ผสมกันใช่ปะแล้วก็เอามาลงใต้ตาอย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่ใช้คอนซีลเลอร์แล้วด้วยนะ เพราะว่ามันมีความสว่างแล้วอะแล้วคือใต้ตาออมแบบไม่ได้คล้ำมากใช่ปะไม่ได้ต้องการการปกปิดมาก แค่ปรับสีให้มันเนียนๆไป รอยสิวชีก็กลบเลิศเด้อนี่ ตึ๊บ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  เห็นปะเนียนเนียนมากแล้วอันนี้ออมชอบเอามาลงแบบ คือออมเป็นคนที่พอเซตแป้งแล้วอะบางทีรอยมันจะโผล่มาอีก ก็เอาอันนี้ลงบนแป้งได้เลย มันจะมีความเกาะผิว และประโยชน์อีกอย่างของอันนี้นะ ช่องสีแบบพีชพีชแบบเนี้ย คือถ้าเรามีรอยสิวหรือสิวนูนๆตรงที่เราปัดแก้มอะบางทีพอปัดแก้มแล้วอะสิวมันจะโผล่ขึ้นมา ให้แกใช้สีพีชหรือชมพูประมาณเนี้ยแต้มไปแทนคอนซีลเลอร์ มันจะมีความเนียนแล้วก็สีจะ blend ๆกัน แล้วก็ใช้ blush มาทับอีกรอบหนึ่งปกปิดดีแบบนี้เลย ตัวนี้จะมีความยากนิดหนึ่งเพราะว่าลูน่าไม่มีแบรนด์ official ในไทยนะ ก็อาจจะต้องซื้อร้านพีอะไรแบบเนี้ย ซึ่งออมมาไปซื้อที่ญี่ปุ่นมา แบรนด์เกาหลีแต่ซื้อที่ญี่ปุ่น ถ้าความแนบผิวอะออมให้นาตาชาจะมีความแนบผิวกว่า แต่ตัวเนี้ยมันแบบ multi-use ใช้ได้หลายอย่าง ก็ลองไปเลือกใช้กันดูหรือว่ามี 2 อันเลยใช้คู่กันได้ เทียบเนื้อเทียบสีนาตาชาลูน่า และ corrector สีฟ้าเป็นอะไรที่ว้าว ใช้แล้วแบบ เฮ้ย หน้าฉันมันมีความป๊อปขึ้นไปได้อีก ตัวนี้จะเป็น feel แบบใช้เป็นไฮไลท์สีสว่างได้ แล้วตัวนี้เนื้อเขาแบบอีกแล้วแนบผิว คือคลิปนี้จะพูดคำว่าแนบผิวบ่อยหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ชอบอะไรที่แบบมันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันไม่ขึ้นมาเป็นอีก layer เนื้อมันจะแนบไปแบบนี้เลย แล้วก็มีความชุ่มชื้น เซซาน เซซานค่ะ คือตั้งแต่ได้มาใช้แบบใช้ไม่หยุดอะคือแบบว่ามันทำให้ลุคเราสวยขึ้นจริงๆ มันจะแบบหน้าเรามันจะมีแบบมิติเข้าไปอีกอะแล้วก็หน้าผ่องแบบทั้งวัน ออมจะใช้พัฟที่แบบเกลี่ยรองพื้นมาเกลี่ยเลยนะ เนื้อมันก็จะมีความแบบ กลืนๆเนียนๆกันมากขึ้น แต่ถ้าใครผิวเข้มอาจจะต้องใช้น้อยหน่อยเพราะมันอาจจะเทาได้อะมันกลืนเนียนแบบเป็นธรรมชาติไปเลย แต่ว่าหน้ามันก็จะมีมิติมากขึ้น คือตอนแรกข้างนี้รองพื้นมันสว่างกว่าไง มันก็เลยแบบดูเท่ากันมากขึ้นเห็นปะไปออกงานหลายๆงานใช่ปะแล้วก็ใช้รัวๆรู้สึกว่าเอ้ยแต่งหน้าสวยขึ้น แกลองมีของเซซานอันนี้ ก่อนจะไปหมวดถัดไป อันนี้จะเป็นสิ่งที่แบบรวมมาอันเดียวกัน เป็นอันที่แบบเกี่ยวกับ skin อะไรที่ลงงานผิวอะคือใช้ได้ในอันเดียวกันเลย อันนี้ครับของ Make Up Forever มันจะเป็นแบบนี้เปิดก่อน คือเวลาเปิดก็ระวังเล็บจิ้มเข้าไปเพราะว่าจิ้มไปแล้วถือจิ้มเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเนื้อครีมที่มีทั้งแบบงานผิวลงเป็นคอนซีลเลอร์ได้ลง contour มี blush มีไฮไลท์ ครบในตลับเดียวแล้วคือได้มาแล้วชอบมากใช้แบบรัวๆๆๆๆแล้วคิดว่าถ้าไปเที่ยวอ่ะพกอันนี้ไปเดียวก็จะแบบง่ายมากอาจจะแบบพก cushion ที่ชอบคอนซีลเลอร์ที่ชอบไปแล้วก็ที่เหลืองานผิวอะไรเงี้ยลงอันนี้ได้หมดเลยตลับเดียวจบคือออมชอบ contour หลุมนี้ของเขามากๆมันจะเป็นน้ำตาลแบบ เห็นปะ อมเทาอ่ะไม่แดงไม่ส้มแล้ว blush คือใช้ได้ทุกหลุมเดี๋ยวมีรีวิวเต็มๆนะดูได้ในคลิปนี้อันนี้ก็เลยขอเรียกในหมวดเป็นไฮไลท์ contour ละกันเพราะว่า contour ก็จะใช้จากตลับนี้เลยสีเขาจะมีความแน่นเข้มหน่อยนะไม่ต้องลงเยอะคือสีมันจะเป็นเงาแบบธรรมชาติอะแล้วเนื้อครีมเขาคือ blend ง่ายเกลี่ยง่ายมากๆมันแบบ blend กลืนไปกับผิวกลืนไปกับผิวอีกแล้วโทษทีจะไม่พูดคำนี้แล้วสวัชสี คือจริงๆฝั่งที่มันเป็นอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ใช้ทุกหลุมแต่ว่ามันสามารถผสมให้มันเป็นแบบสีผิวเราได้อะออมก็จะใช้แค่2หลุมบนเองส่วนอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่ามันก็ยังคุ้มอยู่ดีแกแล้วก็บัตรหลุมนี้ออมชอบมากแต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บแก้มไว้ให้บัตรสีอื่นๆด้วยเห็นไหมน่ารักมากต่อกันที่ blush on พูดถึงโทนสีที่ออมชอบใช้กันก่อนคือปีนี้เป็นปีที่ออมชอบใช้โทน neutral มากๆมีความแบบกลางๆใช้ง่ายใช้ได้หลายลุคแต่ปีที่แล้วจะชอบแบบแนว cool tone เนาะแต่ปีนี้ neutral หมดเลยบางอันมันก็อาจจะซ้ำกับคลิปที่ออมทำรวม makeup neutral นะซึ่ง blush 2ตัวนี้มีแบบ swatch แล้วก็ลงผิวแล้วแกไปดูได้ในคลิปนี้อันแรกก็จะเป็นของ Tarte อันนี้นะจะเป็นสี 22 TUTU อันนี้คือแบบลงแก้มไปแล้วแบบทุกคนขอพิกัดเยอะมาก สีมันจะเป็นแบบ neutral อมชมพูที่แบบมีความสดใสพอทาแก้มแล้วมันจะมีความป๊อปมากๆเดี๋ยววันนี้เราจะทาสีนี้ให้ดูเนื้อ smooth blend ง่ายนะแล้วก็สีชัดแล้วตัวเนื้อเขาเหมือนจะมีความแบบฉ่ำๆมันก็จะทำให้แก้มเราแบบอิ่มน้ำเล่นแสงไปอีกสีสวยมากสีเนี้ยแล้วมีคนถามออกมาว่าแบบเนื้อครีมเนื้ออะไรเงี้ยมีแบบที่ไม่ดึงรองพื้นไหมจริงๆมันมีโอกาสดึงได้หมดนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับการที่เราลงด้วยอย่างนี้เห็นไหมเวลาออมลงอ่ะออมจะไม่ได้ปาดออมจะใช้การ tap tap เอามันก็จะเนียนๆ blend ไปกับเนื้อรองพื้นเนื้อสีคุณน่ารักมาก คือมันสวยมากแล้วมันออมว่ามันเข้ากับออมอะคือเวลาทาแล้วแบบรู้สึกแต่งหน้าสวยรู้สึกแบบว่าแก้มมันแบบขึ้นมากๆ blush 2P เบอร์ 13 อันนี้คือป้ายยาไปหลายรอบแล้วแล้วก็ไปดูรีวิวแบบทาแก้มเต็มๆได้ในคลิปนั้นนะสวอตสีให้ดูเห็นป้ามันเป็น ชมพู neutral ที่แบบ นัวมากๆมันมีความแบบอมเทานิดๆนัวไหมสวยมากตัวนี้ก็จะเป็น Finish Glow Glow เล่นแสงนะใช้บ่อยมากๆ blush ฝุ่นของ Meilinda คือ blush ฝุ่นอ่ะมันใช้ง่ายแล้วมันจะมีความแบบเบลอผิวเบลอหน้าแก้มใช่ไหมปัดๆจบๆแล้วมันจะไม่ดึงรองพื้นด้วยถ้าใครชอบแบบใช้ง่ายๆนะแกใช้ blush ฝุ่นสีมันมีความแบบละมุนมีความแบบ blend ฟุ้งได้แล้ว palette นี้ออมว่าคุ้มอ่ะคือแบบ palette เดียวได้สีสีที่ออมชอบใช้จะเป็นสีนี้กับสีนี้นะมันจะมีความแบบนัวๆจะชอบลงสีอ่อนไปทั่วๆแก้มแล้วก็ลงอันนี้ให้มันมีความแบบป๊อปขึ้นสวัสสี Tarte 2P Melinda ต่อกันที่หมวดแป้ง เริ่มที่ฝั่งเคาน์เตอร์แบรนด์ Hourglass อันนี้จะเป็นแป้งแบบแป้ง retouch ผิว แป้งที่แบบพอลงผิวแล้วเหมือนใส่ฟิลเตอร์ ผิวมันจะมีความแบบนวลเนียนเบลอผิวมากๆ แล้วเอาไป retouch ระหว่างวันก็ยิ่งสวย แป้งเขาก็จะมีความละเอียดนะ นวลๆแบบนี้เลยออมใช้สี Translucent Light ก็คือสีที่แบบสว่างสุด เป็นแป้งโปร่งแสงที่มีสี เดี๋ยวลงให้ดู เห็นปะ ดูความเบลอของผิว สวยมาก นวลมากๆ finish ผิวคือเนียนสวยเบลอฟุ้ง รูขุมขนคือแบบกริบอ่ะเขามีพับมาให้ในตัวนะ เป็นแบนๆแบบนี้ก็เหมาะกับการ touch up ระหว่างวัน ต่อมาแบรนด์ไทยค่ะ Chuchu Kiss คือเขาทำแป้งได้ละเอียดมากมากๆแล้วตัวนี้คือพอลงผิวเรารู้สึกว่าเออ makeup มันติดทนขึ้น ดูความละเอียดฟุ้งของแป้งขาวๆเม็ดเล็กๆเล็กๆมากๆ คือแป้งมันละเอียดมาก มันทำให้แบบ งานผิวมันเนียนละเอียด ไม่มีความว่าเป็นก้อนๆ หน้าผ่องนวลเนียน ความนวลความเนียนถ้ามองไกลๆอ่ะแกแยกไม่ออกหรอก แต่ว่าถ้ามองใกล้มากๆ ซึ่งในชีวิตจริงคงไม่มีใครมองใกล้ขนาดนั้น Hourglass จะเนียนกว่านะ ส่วนคุมมันอ่ะออมว่า Chuchu Kiss คุมมันได้ดีกว่า ปัดแก้มเพิ่มเล็กน้อย ไปกันต่องานคิ้ว ที่เขียนคิ้วจริงๆออมไม่ได้concern แบบเนื้ออะไรมากมายนะ ส่วนใหญ่จะแบบเรื่องสีมากกว่า ซึ่งสีที่ไทยอ่ะส่วนใหญ่มันจะชอบทำสีแบบอมส้ม อมเหลืองเงี้ย ซึ่งบางทีแบบมันไม่ละมุน ออมชอบอะไรที่มันแบบมีความอมเทาๆหน่อย ซึ่งอันเก่าที่ออมชอบจะเป็นของ Canmake นะที่ที่ไทยไม่มีขายก็เลย โอเค เราจะไม่พูดถึงมันแล้ว แต่ว่าเจอตัวนี้ค่ะ Super Mom สี Ash Brown ออมว่ามันเป็นน้ำตาลกำลังดีแล้วก็ไม่ได้เทาเกินเห็นปะแล้วก็จะไม่ติดส้มติดเหลือง คือในกล่องเขาอะมี refill มาให้ด้วย ไม่เคยซื้อที่เขียนคิ้วมี refill มาก่อน เนี่ยมันจะมี refill ให้2อัน อันนี้จริงๆคือใช้หมดไปอันหนึ่งแล้ว แต่ว่าใส่มาให้ดูเต็มๆ นี่หมดแล้ว หัวเล็กเขียนง่ายเนื้อลื่นกำลังดีนะ สามารถสะกิดเป็นเส้นขนคิ้วได้แต่ว่าออมสะกิดไม่สวยก็เลยไม่ได้ทำเขียนเป็นแบบนี้ไปเลย เพราะว่าเราไม่เขียนคิ้วเข้มอยู่แล้ว สีคิ้วมันไม่หลอกอะ่ะ มันมีความแบบเป็นธรรมชาติ ส่วนเราอยากให้แบบคิ้วอ่อนลงหรือสีอื่นเงี้ย ใช้มาสคาร่าคิ้วเสริมเอามันจะสวยกว่า ส่วนมาสคาร่าคิ้วออมว่าทุกคนเดาได้ เพราะว่าใช้อยู่2อันเนี้ย ก็จะเป็นของ Kate กับ Romance ของ Kate เนี่ยจะเป็นสี BE2 นะ ซึ่ง มันแอบ limited ป่าวะไม่แน่ใจอะแต่ว่าคือเปิดไปไม่ค่อยเห็นตะกร้าของไม่ค่อยมี ถ้าแกเจอก็รีบกดนะ อย่างที่บอกว่าออมไม่ชอบน้ำตาลที่มันแบบอมส้มอมเหลืองแล้วก็ชอบติ่งเทาหน่อยๆ ซึ่งสีนี้ คือถูกต้องมาก BE2 แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นของ Romance นะสี 03 Romance เนี่ยมันจะอมเทากว่า แล้วก็สีจะอ่อนกว่า เห็นป่ะมันจะเป็นสีโทนๆที่แบบอมเทาหน่อยๆ แล้วก็ยังมีความเป็นน้ำตาลอยู่ไม่ได้เทาไม่ได้เหลือง ทั้งสองอันก็คือปัดคิ้วแล้วแบบไม่เป็นก้อนนะ เคลือบขนคิ้วได้ดีเลย พอสีคิ้ว soft อะหน้าแบบละมุนมาก ชอบ ส่วนอันนี้ Romance ตอนแรกว่าจะปัดสีเดียวกันสองข้างแต่ว่าอ่ะปัดให้ดู แต่มันแห้งแล้วอะคือใช้มาจนแบบมันหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังดันทุรังใช้ต่อไป Kate Romance จากที่ใช้มาก็ไม่เคยไหลไม่เคยเยิ้มทั้งคู่นะ Next eyeshadow อย่างที่บอกว่าปีนี้ออมชอบโทน neutral และคืองานตาออมก็จะไม่ได้แบบลงสีที่มันมีความสดมาก หรือว่าแบบชมพูจ๋าส้มจ๋าก็จะเป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลซึ่งอันนี้เป็น palette ที่ใช้บ่อยมาก ใช้แบบหลายคลิปมากๆ เพราะชอบจริงมันเป็นสีน้ำตาลที่แบบเห็นปะเทาๆอ่ะของ Juicy เป็น palette 01 นะ เป็นเทาแบบนัวมากๆ เทาที่ไม่ติดส้มติดแดงนั่นแหละ ฉันไม่ชอบอะไรติดส้มติดแดงติดเหลือง ฉันชอบแบบเทาๆ แล้วจะมีหลุมหนึ่งที่แบบเป็นหลุมมากๆ คืออันนี้ออมชอบใช้สีนี้เพราะว่ามันเป็นแบบ เทาที่มีชมพูนิดๆ ก็จะลงเป็นพื้นตาทั่วๆ เห็นไหมสีมันจะนัวๆเหมือนเปลือกตาที่แบบ ยังไม่ได้ลงรองพื้นอะไรเงี้ย ส่วนถ้าออมอยากให้ลุคมันมีความแบบมีสีสันขึ้นมาออมก็จะใช้ของ Hince อันนี้นะเบอร์ 05 ชอบความที่มันแบบเล็กๆ พกง่ายดีแล้วก็สีครบแบบ อันนี้เป็นสี base ตาลงให้เข้มขึ้น เขียนอายไลเนอร์ทับก็ได้นะ อันนี้แต่ว่ามันจะมี shimmer นิดหนึ่งไม่ชอบตรงนี้แหละ แล้วก็มีหลุม shimmer แล้วก็มีเหมือนเป็น brush แต่ก็ลงตาได้เหมือนกัน ใช้สีนี้ชิดขอบตา ให้ตามันมีแบบสีสันขึ้นสำหรับ2 palette นี้นะ ถ้างานสีอะออมชอบของ Hince มากกว่า มันทำให้ตาดูมีความป๊อปขึ้นมา แต่ว่าถ้างาน shimmer ของ Juicy สวยกว่ามาก เนี่ยเนื้อมันละเอียดมากๆ แล้วสีมันมีสีขาว สีน้ำตาล เอาไปเขียน dolly eye สวยมาก อันนี้ก็พอได้ แต่ว่าจะไม่ป๊อปเท่าหลุมเนี้ยของ Juicy มันจะมีความป๊อปมากๆอ๋อแล้วก็สีน้ำตาลเข้ม คือนี้ติดอย่างเดียวเลยทำไมต้องมี shimmer แต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่ แต่ถ้าให้เลือกอะชอบแบบนี้ เป็นเนื้อ matte แล้วก็มาทับอายไลเนอร์ได้มาเขียนขอบตาได้ ส่วนใหญ่ dolly eye ออมไม่ใช้อุปกรณ์เสริมนะ ก็จะใช้แบบอายแชโดว์ที่ลงตาบนนี่แหละมาเขียนเงา ลืมเขียนขอบตาจะใช้น้ำตาลแบบนี้ เขียนขอบตาล่าง และสีขาวมาลงให้ dolly eye นูน ชอบ shimmer หลุมนี้มันมีความแบบละเอียดลงกลางตาบนล่าง เอ้ยล่างบน ตายังดูโล้นอยู่เพราะว่าเรายังขาดอายไลเนอร์ คือ Canmake ก็ยังชอบอยู่เป็นตัวที่แบบเนื้อลื่นเขียนง่ายใช่ไหมแต่ว่าถ้าตามมันมากๆอาจจะเลอะขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าเอาไปเจอตัวนี้เป็นของแบรนด์ไทย ชูชูคิสอีกแล้ว จะเป็นสีน้ำตาลนะ รุ่นนี้หัวเป็นแบบบิดขึ้นบิดลงได้แบบนี้ แล้วเนื้อเขาลื่นเขียนง่ายแล้วติดทน เนี่ยเนื้อลื่นแบบนี้เลยเขียนแบบลื่นๆได้เลย แล้วก็มีความเป็นฟุ้งได้ คือออมจะชอบใช้เป็น gel liner นะไม่เขียนง่ายแล้วก็ลื่น ออมชอบใช้เป็นสีน้ำตาล มันจะมีความแบบละมุน เห็นไหมตัวนี้เขียนลื่นมาก ลากๆคือได้เลยแล้ว มันมีความแบบพอเซ็ตตัวแล้วอะมันติดผิวไม่ค่อยแบบเลอะเลือดหรือว่าเป็นแพนด้า เนื้อเนียน smooth แบบนี้เลยออมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ถ้าเราลืมเซ็ตแบบฝุ่นทับอะก็ยังอยู่ได้ แต่ออมก็ชอบใช้แบบฝุ่นเซ็ตทับนะ เพื่อความชัวร์มันจะแบบอยู่เลยอะไม่หลุด ต่อด้วยมาสคาร่า Super Mom Volume Curling สีน้ำตาลนะออมชอบใช้มาสคาร่าสีน้ำตาล มันจะทำให้แบบตาเราดู soft ๆละมุน คือใช้แล้วขนตามันไม่ตกอะแล้วก็ทำให้ขนตาแบบดูยาวดูหนาขึ้นด้วย นี่ค่ะงานขนตาน้อยๆบางๆของออมได้แบบนี้เลย ตัวนี้ใช้แล้วก็ไม่แพนด้าด้วย มาสคาร่าปัดแล้ว แต่ถ้าอยากได้ขนตาที่สะพรึงกว่านี้ก็ติดขนตา ออมชอบของอันนี้นะ มิเลมิเลอ่านไม่ออกเหมือนกัน จะเป็นขนตาแบบจับช่อเบอร์ Signature 04 10.5 นะ มันจะจับช่อสวยมากไปงานหรืออะไรเงี้ยมันติดอันนี้ตลอด ในที่สุดก็มาถึงงานลิปสติก คือจริงๆ มันจะค่อนข้างซ้ำกับคลิปที่เป็นรวมลิปรวม blush โทน neutral นะ เพราะว่าชอบใช้ neutral มากๆในปีนี้ ก็เดี๋ยวออมจะไม่ได้ทาขึ้นปากทุกอัน แต่เดี๋ยว swatch ให้ดู ถ้าอยากดูละเอียดก็ไปดูที่คลิปเก่าได้เลย เริ่มที่ lip liner กันก่อน จะเห็นว่าปีนี้ออมใช้ของ Meilinda บ่อยมาก คือมันหมดแล้วทุกคนไม่สามารถ swatch ให้ทุกคนดูได้แล้ว คือมันจะเป็นสีเนื้อเนื้อนะ แต่เนื้ออันนี้มันก็จะมีความแห้งหน่อย คือสวอตไม่ออก เนี่ยเนื้อมันจะมีความแห้งหน่อย แต่ว่าก็ค่อนข้างกรอบปากได้นะ แล้วก็blend กับสีลิปได้สวย อันนี้มันจะแบบกลบขอบปากได้เนียนได้ฟุ้งได้นวลเลย แต่ว่าตอนนี้ เจอตัวที่แบบ เนื้อลื่นมาก แล้วมันนัวมากของ Cosnori แต่ความยากคือหาซื้อที่ไทยยากนิดหนึ่ง เพราะว่าไม่มี official เนอะแล้วก็ต้องไป pre เอา จะให้ดูเนื้อว่ามันลื่นแค่ไหน คือลื่นแบบนี้เลย เขียนลื่นมากๆ แล้วก็สามารถแบบนัวขอบปากฟุ้งๆ ได้กลบสีปากได้ ออมชอบใช้เป็นเบอร์ 01 Pure Pink ออมก็จะเขียนเลยขอบปากมันนิดนึง เห็นปะมัน smooth มากๆอะ เนี่ยลากๆไปไม่ได้ออกแรงเลยนะ ลากๆไปมันก็ติดเลยอะพอเป็น blend แล้วแบบ สวยมาก แล้วทากับลิปสีโทน neutral เข้ามากอันเนี้ย fav ลิปสติก 3 อันที่ทาบ่อยพกตลอด แล้วก็คนถามพิกัดบ่อยมาก เริ่มอันแรกก็จะเป็นอันนี้เป็น lip oil ของ Cathy Doll นะ สีเบอร์ 03 จะมีความแบบสดใส แล้วออมชอบมากอะออมพกไปเที่ยวด้วย มันแบบมีความกันแดด Cathy Doll 03 ใช้จนแบบตอนนี้คือมันเบาแล้วอะแบบว่าจะหมด ต่อมาก็จะเป็นลิปกลอสของ Maybelline นะ อันนี้เบอร์ 004 อันนี้คนถามเยอะจริงว่าแบบใช้ลิปของอะไร เนื้อเขาจะเป็นลิปกลอสที่แบบสีแน่นมากๆ ถือว่าเป็นลิปกลอสอันหนึ่งที่แบบกลบสีปากได้ประมาณหนึ่งเลย แล้วก็มีความแบบฉ่ำแบบนี้ และอันนี้คืออันที่ชอบที่สุดเพราะว่ามันเป็น lip tint ของลากะ จะมีความแบบ tint stain แล้วสีแบบโคตรจะนัว จะซื้อไซส์ใหญ่แต่บังเอิญกดไซส์มินิมา แล้วไซส์ใหญ่ก็คือของหมดยังกดไม่ได้ ก็เลยต้องแบบใช้อันนี้แบบเขี่ยมๆมาแกแบบว่า <laughs> กลัวมันหมด ลากะสี124ให้เป็นที่สุดของลิปปีนี้ที่ออมชอบมาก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  tint ฉ่ำที่สีสวย tint stain สวยมาก ให้ภาพมันเล่าเรื่องจริงๆสีเนี้ย ส่วนใครที่อยากให้ออมแบบส่องแต่งหน้าลุคที่ออมแต่งประจำนี่ลุคนี้ได้เลยคือแต่งแบบนี้แหละ ลิป combo นี้คือถูกต้อง สวยมาก เห็นว่าสีทุกอย่างมันจะมีความแบบลิงก์ไปด้วยกัน ชอบ swatch สี Cathy Doll Maybelline ลากะ ต่อไปจะเป็นแบบตัวช่วยหน้าฉ่ำหน้าพุ่งไฮไลท์ อันนี้แป้ง Can Make จริงๆเขาไม่ใช่ไฮไลท์เขาเป็น finishing powder แต่ด้วยความที่ตัวเนื้อแป้งเขาอะมีความเหลือบๆ แล้วก็พอปัดแล้วมันจะมีความสว่างขึ้น เป็นสีแบบม่วงๆฟ้าๆแบบนี้มันจะทำให้หน้าเราดูป๊อปขึ้น ก็เลยจัดอยู่ในหมวดไฮไลท์สำหรับออมเนี่ยมันจะมีความวาวๆขาวๆแบบนี้ คือเราลง corrector สีฟ้าไปแล้วยังไม่พอจะมาลงแป้งสว่างอีกที่กลางหน้า ก็จะลงไปเลย มันจะทำให้หน้าเราดูแบบป๊อปขึ้น แล้วก็ช่วยเก็บแบบรายละเอียดพวกอะไรที่มันเป็นแบบ fall on fall out ออกไปด้วย ปัดแบบนี้เลย กลางจมูกสันจมูกแล้วก็กลางหน้าผ่องแล้วผ่องอยู่แต่ก็จะผ่องอีก ปิดด้วยไฮไลท์ Dior คือแพงนะ แต่รู้สึกว่าใช้แล้วคุ้มอะอย่างอันนี้มันจะมีสีชมพูใช่ปะออมจะชอบมาปัดทับแก้ม มันจะทำให้แก้มเราแบบเล่นแสงฉ่ำอิ่มน้ำแล้วเนื้อเขาละเอียดมากๆ ส่วนสีขาวอันเนี้ยออมก็จะมาปัดไฮไลท์แบบกลางจมูก แบบกลางปากอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้แบบมันมีความฉ่ำขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้มีสีเห็นไหม หรือว่าถ้าวันไหนแบบอยากลง top up บนตาก็จะลงเป็นสีทองอันนี้ มันจะทำให้แบบลุคดู glam เข้าไปอีก แต่ช่องนี้ไม่ค่อยได้ใช้เสียดายนิดหน่อย แต่ว่าแค่ 3 ช่องก็คือเลิศแล้ว คือมันเป็นไฮไลท์ที่แบบเนื้อละเอียด แล้วก็ดูฉ่ำสวยมาก ไฮไลท์ชมพูก็จะลงเป็นช่วงโหนกแก้มตรงนี้ แก้มเล่นแสงแล้วมันเป็นสีชมพูที่ฉันชอบ เติมดั้งพุ่งเข้าไปอีก ปึ้ง เหนือคิ้ว คางอมชมพูก็ได้ กระจับปาก สีทองลงหัวตา ก็จะได้ลุคที่มีความ glow เหมือนฉ่ำอิ่มน้ำแต่ไม่เนอะหนะเพราะว่าเราใช้เป็นไฮไลท์ฝุ่นของ Dior จ้า เนื้อละเอียดมันเนียนมาก อันสุดท้ายท้ายสุดแล้ว Setting Spray ของ Maybelline จริงๆอ่ะจะบอกว่าตอนนี้ออมไม่ชอบใช้ primer เท่าไหร่ แล้วก็ไม่ชอบใช้ Setting หรือ Fixing Spray เท่าไหร่ รู้สึกว่าแต่งแค่เนี้ยหน้าก็สามารถอยู่ทั้งวันได้แล้ว แต่ว่าถ้าใครต้องการความแบบติดทนขึ้น อันนี้เลยถูกและดี แต่สเปรย์เขาจะไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่นิดนึงใช้ makeup ที่เป็น Favorite 2025 แล้วก็เป็นลุคที่ออมแต่งบ่อยมากๆในปี 2025 ถ้าใครเห็นลุคไหนแล้วแบบ เออ อันนี้แต่งยังไง ส่วนใหญ่ก็จะแต่งแบบนี้ ถ้าไม่ใช่แบบแต่งหน้าลุคอื่นๆนะลุคที่เป็นแบบ everyday ลุคที่แต่งประจำลุคนี้ได้เลยแก เอาไปแต่งได้เลย แล้วก็ใช้เครื่องสำอางแบบที่ออมใช้ได้เลย ไหนมีใครชอบตัวไหนแบบออมบ้าง หรือว่าใครมี favorite ที่แบบ เฮ้ยอยากป้ายยา แกป้ายยาข้างล่างได้เลยนะ เผื่อว่าออมไปลองใช้แล้วแบบ เฮ้ยอาจจะเป็น favorite อันต่อไปของออมก็ได้ หรือของเพื่อนๆก็ได้ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง PitchAom ไปด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า คลิปหน้า บ๊ายบาย